กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องช่างตีคือเก่า ก็บ่เว้าหยังหลายดอกมื้อนี้ ดวงบ่ค่อยดี ไปไถนาก็น้ำก็นาดินดาก ดินก็เข้า ลูกปืนก็แตก หัวหมูก็หลูด โอ้ย จะแม่นดวงบ่ดีคักพี่น้องเอ้ย ไปนำกันสามคัน บ่ทันมาอยู่สองพุ่น โอ้ย ให้ช่างเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่
โอ้ เบิดตัวอย่างพอดี 2,500
<laughs> เฮาก็ได้ไถคลองหนึ่งคือว่าบ่
ได้ให้อยู่มื้อนี้
<laughs> โอ้ย
สามสี่ไฮ่อยู่
เออ ใครดอกเรียนเองเป็นอยู่
แถมกูอยู่บ่ กูไปไถให้กูบ่
เดือยหมูมันครับ
แม่ค้านั่นแถมอยู่บ่ เอากูบ่ฝาก
สองคันนั่นยังบ่ทันมา เดี๋ยวจังพ้อกัน คันสองคันนั่น คันนี้มาก่อน งานเข้าว่าซั่น เออ พักซะก่อน ลูกปืนผ่านหลังก็ไปสอง กองอีเหล่อะไรก็ได้ โอ้ย คักๆ มื้อนี้ ตัดภาพมาพบกับทีมงานเพิ่นคือเก่าล่ะครับ หลังจากคันนั้นเอาไปซ่อม เหลืออยู่สองคันบาดนี้ มาเบิ่งกันยาวๆ เลย โอ้ย สายจวดขนาดนี้นี่พี่น้องเอ้ย เออ สายจวดคักนี่ 36 แรงนี่ เร็วแรง บ่กินน้ำมัน ประหยัดว่าซั่น เออ เบิ่งกันยาวๆ บาดทีนี้ พี่น้อง แต่เก่าเพิ่นคือจัง
คือว่าแล้วแต่
เออ
ส่วนเพิ่นศรัทธา ปีนี้ฝนยำหลาย เป็นวันศุกร์แล้วมีแต่ฝนนำลงมาก่อน เลื่อนมาได้ 3 อาทิตย์เลย
เออ
3 อาทิตย์ 4 อาทิตย์
เบิ่งกันยาวๆ พี่น้องเอ้ย เรื่องแฮงนี่บ่ต้องย้านว่าซั่น จมบ่มีปัญหา เรื่องจมนี่บ่มีปัญหา ผ่านสบาย บ่ค่อยจมดอกรุ่นนี้ ที่ว่ารุ่นใหญ่นี่หนักหลายอยากจมเด้ ตัวใหญ่น่ะ โอ้ คล่องแคล่วครับ โอ้ ทำงานคล่องแคล่ว รุ่นน้อยพอดีพอดี ลงไฮ่ลงนา ใหญ่หลายก็ลงน้ำยาก โธ่ ผู้ซอยกากเด้ ฮะ เพิ่นสิไถเป็นลักษณะเป็นหดซะก่อน แต่ว่าไถข้างนอกออกเข้าข้างในซะก่อนรอบแรก ประธานน่ะเพิ่นจั่งสิไถกลับเข้าไปนะ มันจะงาม เพิ่นสิเฮ็ดทางนี้สิเฮ็ดจั่งซี้ แต่ว่าดินหล่มแน่แล้วนี่ จมแล้วเทื่อหนึ่ง คันนี่จมแล้วเทื่อหนึ่งนี่ สายจวด เบิ่งกันยาวๆ พี่น้องเอ้ย สิไถรอบแรกซะก่อน แต่ว่าไถฮุดนี่ละ แต่ว่าหั่นไถทางออกมาซะก่อน คันไถแนวนี้งาม เจ้าของมานี่มัก เก็บแจซะก่อน ขึ้นเข้าแจจักบาท 2 บาทก็พอดอก โอ้ ดินเหนียวเป็นเหนียวเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย มาว่างนี่อยากดินเหนียวแฮงแล้วนี่ ยกหางขึ้นเอานำเด้อ โอ้ สันจมแท้เด้ แม่นหยังล่ะ ได้บ่ล่ะ นั่น พอปนแล้ว พอปนแล้ว
แล้วแรง
นั่น แล้วแรงแล้วปนแล้วว่าซั่น แม่นหยังน้อ ทางนั้นคือได้จอด น้ำมันเบิดบ่ เจ้าของเพิ่นมาคุมแล้วเด้ เจ้าของรถเพิ่นก็ได้ ยันมา 49 รถรุ่นนี้บ่ 20 ปีละ อยู่นำเพิ่นนี่ 20 กว่าละ โอ้ ยังใช้งานบ่มีปัญหา โอ้ ไถก็งาม ล้มหญ้าดีคัก คันมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์นำแหน่เด้อ ครับ ขอบคุณครับ